อะไร มายุ่งอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะคนจะทำงานเนี่ย ว่าถอยออกหลบ มันเกะกะหลบออกเขาจะทำงาน เอาสะบอเอาสะบอ เอาเอา มายุ่งเขาเขาจะเอาออกเขาจะไล่หนีเนี่ย ไม่อ่านนั่นนั่นนั่นไม่ได้นิสัยไม่ดี เอานิสัยไม่ดีนะเอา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 ดิเอาดิ เอาเอาเอานิสัยไม่ดี พ่อจะเอาเนี่ยห่อเนี่ยเอา พ่อจะเก็บของไว้เนี่ย เอา พ่อจะเอาเอามาห่วงไว้ทำไมเนี่ยของใครของใคร ถอยเลยออกไปเลย ออกไป เหมือน ไม่ เอา นิสัยไม่ดีเอาเอาเอา เอา เอา เออไอ้ส้ม ก้าวร้าวนะทุกวันเนี่ยเอานะนิสัยไม่ดีนะอืมเอา นิสัยไม่ดีแล้ว อืมถอย ถอย เออเออ
อย่าทำป๊าลูก
ไปไปเลยหนีไปไหนไปไป อู้ หนีไปเลย ไป ไปไหนไปเลยอืมอืมเออ